ในวิดีโอนี้เราจะแนะนำปัญหาที่อาจเกิดขึ้น เมื่อจับคู่เครื่องวัดกำลังหลายตัวบน Edge และวิธีแก้ไขปัญหา สถานการณ์ที่ หนึ่ง คุณกำลังฝึกซ้อมกลางแจ้งโดยใช้จักรยานคันหนึ่งของคุณ มีการติดตั้งเครื่องวัดกำลังแบบ Rally Pedal แล้ว Edge ของคุณเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นี้แต่ยังจับคู่กับเครื่องวัดกำลังบนจักรยานคันอื่นๆของคุณด้วย ระหว่างการขี่เครื่องวัดกำลังทำงานได้ดีแต่ Edge จะค้นหาเครื่องวัดกำลังอื่นๆ ที่เหลืออยู่ที่บ้าน การทำเช่นนี้จะใช้พลังงานแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น สถานการณ์ที่ สอง จักรยานของคุณมีเครื่องวัดกำลังสองเครื่อง เครื่องวัดกำลังแบบ Rally Pedal และเครื่องวัดกำลังแบบข้อเหวี่ยง Edge ของคุณจับคู่กับเครื่องวัดกำลังทั้งสองตัวแล้ว ในระหว่างที่คุณขับขี่ Edge อาจสลับไปมาระหว่างเครื่องวัดกำลังทั้งสองตัวโดยสุ่ม คุณกำลังอ่านข้อมูลจาก Rally อยู่ครู่หนึ่งแล้ว จู่ๆก็ลดลงเหลือศูนย์ ไม่กี่วินาทีต่อมามันก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ค่าที่อ่านได้นั้น มาจากเครื่องวัดกำลังอีกเครื่องหนึ่ง คุณอาจคิดว่าค่าที่อ่านได้นั้นดูแปลกเล็กน้อย เพราะคุณน่าจะปรับเทียบค่าใดค่าหนึ่งก่อนจะขี่เท่านั้น สถานการณ์ที่ สาม คุณกำลังฝึกซ้อมในร่มด้วย Tacx และ Edge ของคุณ และคุณมีเครื่องวัดกำลังเหยียบ Rally สำหรับฝึกซ้อมกลางแจ้ง ทั้ง Rally และ Tacx Smart Trainer จับคู่กับ Edge ของคุณ ในระหว่างที่คุณปั่นคุณอาจพบว่าความชันหายไปอย่างกระทันหัน เนื่องจาก Edge ของคุณถูกตัดการเชื่อมต่อจาก Tacx และเชื่อมต่อกับ Rally ส่งผลให้คุณไม่สามารถเข้าถึงฟีเจอร์จำลองความชันของ Tacx ได้ วิธีแก้ปัญหาทั้ง สาม สถานการณ์เหมือนกัน เลือกเมนู เซนเซอร์ เลือกมิเตอร์วัดกำลังไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ และปิด ทำซ้ำเพื่อปิดเซ็นเซอร์ที่ไม่ได้ใช้ทั้งหมด และเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชม